เริ่มต้นด้วยการจัดประชุม APEC ค่ะคุณผู้ชมค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้รับมอบแถลงการณ์จากตัวแทนเยาวชน APEC นะคะถึงการมีส่วนร่วมของเยาวชนเพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจะมีความน่าสนใจอย่างไรติดตามข่าวนี้พร้อมกันค่ะ คณะผู้แทนเยาวชนจากเขตเศรษฐกิจ APEC ภายใต้โครงการ APEC Voice of the Nature เข้าคารวะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะคะเพื่อมอบแถลงการณ์ของเยาวชนที่ตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาลค่ะโดยท่านนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวว่ารัฐบาลตระหนักถึงบทบาทความสำคัญของเยาวชนในฐานะผู้ที่ขับเคลื่อนการพัฒนาและความเจริญเติบโตให้แก่ภูมิภาคในอนาคตพร้อมส่งเสริมมุมมองการมีส่วนร่วมของเยาวชนซึ่งจะมีส่วนช่วยสนับสนุนการพัฒนาเศรษฐกิจในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกให้เติบโตอย่างสมดุลและคำนึงถึงอนาคตของคนรุ่นใหม่ต่อไป
ค่ะ โอกาสนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีรับมอบแถลงการณ์เยาวชนพร้อมเน้นย้ำค่ะ ว่ารัฐบาลไทยเนี่ยพร้อมรับฟังเสียงของเยาวชนในฐานะเสียงของอนาคต เสียงของคนรุ่นใหม่ เพื่อนำไปเป็นส่วนส่วนหนึ่งในการปรับเปลี่ยนนโยบายนโยบายให้สอดคล้อง และคำนึงถึงคนรุ่นต่อไปทำให้ภูมิภาคเดินหน้าต่อไปได้อย่างเข้มแข็งค่ะ
ภายหลังเสร็จสิ้นการหารือนะคะท่านนายกรัฐมนตรีค่ะก็ได้พาคณะผู้แทนนะคะเยาวชนจากเขตเศรษฐกิจ APEC เข้าชมตึกและห้องสำคัญต่างๆในการพบผู้นำต่างประเทศทั้งห้องสีงาช้างตึกไทยคู่ฟ้าตึกภักดีพร้อมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะบริเวณสนามหญ้าหน้าตึกไทยคู่ฟ้าอีกด้วยค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะยังได้กล่าวอีกนะคะว่าท่านมีความสุขมากๆเลยก็ได้บอกกับพี่น้องสื่อมวลชนไปนะคะก็ได้เล่าแล้วก็เน้นย้ำเลยให้ประชาชนเป็นเจ้าภาพที่ดีแล้วก็ช่วยกันดูแลด้านความปลอดภัยในประเทศไทยของเราในช่วงการจัดประชุม APEC อีกด้วยค่ะ ดูบรรยากาศเลยค่ะคุณผู้ชมคะคือน่ารักมากๆเลยนะการถ่ายภาพนะคะเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกอีกด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ รวมได้ร่วมพูดคุยกันแล้วก็เด็กอย่างเราอะค่ะเป็นอนาคตของชาติในการสืบสานแล้วก็ทำให้ประเทศไทยของเราเนี่ยแข็งแรงต่อไปค่ะ
อืม ค่ะ ใช่แล้ว ใช่ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายนะคะในการจัดประชุม APEC ในครั้งนี้นะคะถือว่าประเทศไทยของเรานะคะได้รับการคัดเลือกนะคะแล้วก็ประเทศไทยของเราค่ะจะได้แสดงศักยภาพด้านต่างๆให้ชาวโลกได้เห็นนะคะว่าประเทศของเราพร้อมแล้วในการพัฒนาเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตนั่นเองค่ะ